น้องลูกเนม
ครับผม
น้องลูกเนมอย่าลืมเข้า blocking ด้วยนะ
จ้า
เมื่อวานน่ะมองหาไม่เข้า blocking เลยไปยืนอ่านเนื้อเพลงอยู่หลังเวที แล้วหนูก็ถามนะว่า
อ่า
เนม อันเนี้ยเพลงใหม่ฉันอะปล่อยแล้วนะ
เออ
เออ แกแกะหรือยัง โอ้แกะแล้วแกะตั้งแต่ยังไม่ปล่อยนู่น พอมาร้องจริง ยืนอ่านกระดาษอยู่3 วันแล้ว แล้วบอกแกะแล้ววันนี้เข้า
ตื่นเต้น
blocking ด้วย
ไม่ไออ่านกระดาษพี่บ้ายังเข้าไม่ถูกเลย
อ่ะมา
โอเค
เป็นเยอะไปสุดแล้วบอลีลาจนหน้าปวดหัวบ่ยอมชาดาดาชาดาดา มีใจก็เบาเบาเฮ็ดสมเก่าแล้วแต่บ่ยอมชาดาดาชาดาดา ที่ผ่านมา เป็นยังบอกลาสบตาบ้างเลย เป็นเพียงเธอ เป็นยังบอกเคยหูเลยว่ามีใครคอยอยู่ตรงนี้ บอกว่าฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้หรือเปล่า บอกว่าฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้แต่เธอ ก็รอแต่เธอรอแต่เธอนะรอแต่เธอให้เธอชาดาดาชาดาดา ว่าเธอเป็นอะไรเอาแต่มองก็เอาแต่งงไม่ยอมชาดาดาชาดาดา ยังคอยท่าอยู่หน้าหานเรื่อยมาอย่ารำคาญบักลาสิมาเอื้อยบอกพี่เมาสมเศร้ากินเหล้าแทนเขาจนแห้งคอแทนอ่อนก็พอเอาน้อยคนรอได้ มากลา เป็นยังบอกลาสบตาบ้าง เชยเป็นยังบอกเคยหูเลยว่ามีใครคอยอยู่ตรงนี้ บอกว่าฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้หรือเปล่า บอกว่าฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้ฉันน่ะบ่ได้แพ้แต่เธอ ก็รอแต่เธอรอแต่เธอรอแต่เธอให้เธอชาดาดาชาดาดา ว่าเธอเป็นอะไรเอาแต่งงก็เอาแต่งงไม่ยอมชาดาดาชาดาดา
มีแฟนอยู่หรือเปล่าถ้าเธอมีก็ผมไม่ติดเจ้าหญิงกับเจ้าชายเข้าห้องนี้แล้วก็จะฟินบอกลาเจ้าชายได้เลยเจ้าหญิงก็มากับกินสวิต กินก๋วยเตี๋ยวต้องพร้อมสมิธถ้าเธอเสียวให้ตำน้ำพริก50 เซนต์รักเพลงรูมิให้มันชวนชื่นแบบ 10 20ผมไม่ใช่แบบเกมผมไม่ใช่แบบแค่แบบมอเตอร์ไซค์ automatic automatic
ผ่านมา เป็นยังบอกลาสบตามากเลย เป็นยังบอกเคยรู้เลยว่ามีแค่คอยอยู่ตรงนี้ บอกว่าฉันน่ะบ่ได้เป็นฉันน่ะบ่ได้เป็นฉันน่ะบ่ได้เป็นหรือเปล่า บอกว่าฉันน่ะบ่ได้เป็นฉันน่ะบ่ได้เป็นฉันน่ะบ่ได้เป็นแต่เธอ รอแค่เธอรอแค่เธอรอแค่เธอให้เธอแชร์ได้แชร์ได้ แล้วเธอเป็นอะไรเอาแต่งงก็เอาแต่งงไม่ยอมแชร์ได้แชร์ได้ เย้ ภูมิใจ เพื่อนเนมเขาถูกแล้ว
ไม่ไอเข้าถูกไหมว่ากูยืนตรงไหน
เอายืนตรงนี้ไง
เอาเหรอ
ใช่
ไอปกติว่าจะแทรกเข้าไปอู้ทำไมยืนเต็มกันไปหมด
ไม่เพื่อนเนมเขายืนกลางผู้ชายไง
อ๋อ
ใช่
ถ้าเป็นงานอื่นที่ยืนอยู่ข้างบนฉันยืนตรงไหนอะ
ตรงนี้
เอาตรงนี้โอเคโอเค
โอ้โห
อาเสียงปรบมือหนึ่งทีครับ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
ภูมิใจที่